แล้วก็ปิดท้ายเมื่อวานนี้กระทรวงพาณิชย์เปิดตัวเลขเงินเฟ้อออกมาท่านผู้ชม เงินเฟ้อบวกเป็นเดือนที่สองติดต่อกันก็คือบวก หนึ่งจุดห้าสี่ นี่เขาดูกันปีต่อปีคือเทียบกับปีที่แล้วพฤษภาคม สาเหตุก็เป็นเพราะว่าการสูงขึ้นของค่าไฟซึ่งเป็นปัจจัยชั่วคราวจากปีก่อนในช่วงเดียวกันเนี่ยฐานต่ำกับประเด็นเรื่องราคาน้ำมันที่ปรับขึ้นตามตลาดโลกนั่นทำให้เงินเฟ้อบวก หนึ่งจุดห้าสี่ ของเดือนพฤษภาที่ผ่านมาและเป็นการบวกต่อเนื่องไปเดือนที่สองแต่ถ้าดูเฉพาะบวก หนึ่งจุดห้าสี่ เนี่ยก็ถือเป็นตัวเลขที่สูงสุดในรอบ สิบ
สิบสาม เดือนค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมเงินเฟ้อด้านหนึ่งก็แปลว่าของแพง
แพงขึ้น
แต่อีกด้านหนึ่งก็แปลว่าเศรษฐกิจก็จะขยับเหมือนกันอันเนื่องมาจากเงินเฟ้อทั้งนี้ทั้งนั้นเงินเฟ้อทั้งปีทางกระทรวงพาณิชย์ก็ยังคาดการณ์นะครับว่าอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นั่นก็คือระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่ง ค่ากลางอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า